ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ตัวแทนจากพรรคการเมือง แปด พรรคนะครับที่ก่อนหน้านี้ตัดสินใจร่วมทำงานตั้งรัฐบาลนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับก็จะส่ง MOU หรือว่าร่างเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลส่งคืนกลับมาที่พรรคก้าวไกลนะครับก่อนที่จะมีการลงนามแถลงร่วมกันอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่มีรายงานว่าทางพรรคก้าวไกลจะได้เสียงสนับสนุนเข้าร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมมาอีกสองพรรคแต่ปรากฏว่าสองพรรคที่เพิ่มเข้ามาที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้ก็คือในส่วนของพรรคชาติพัฒนากล้ากับพรรคใหม่มีเสียงต้านออกมาจากทางด้านกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้ต้องยกเลิกข้อตกลงในการเข้าร่วมรัฐบาลไปนะครับซึ่งวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ต้องออกมาทวีตข้อความขอโทษประชาชนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะครับโดยบอกว่าพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคพร้อมกับโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แถลงในประเด็นที่ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลไปเจรจาขอเสียงสนับสนุนจากพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคใหม่ด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยกันสนับสนุนให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี แต่หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะสื่อสังคมออนไลน์ทั้งจากประชาชนสมาชิกพรรคหรือแม้แต่ว่าที่สสของพรรคก้าวไกลเองส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าคงไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้ทางกรรมการบริหารพรรคจึงต้องน้อมรับมตินี้แล้วก็ตัดสินใจไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วก็คงจะเดินหน้าพูดคุยไปขอเสียงสนับสนุนจากทางสมาชิกวุฒิสภาแทนเพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนอย่างเพียงพอในการโหวตเลือกให้คุณพิธาเป็นนายกและนำไปสู่การตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดพร้อมกับได้แถลงขอโทษไปยังพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทางเลขาธิการพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขในการจับขั้วตั้งรัฐบาลว่าตอนนี้ยังคงอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม เสียงจำนวน แปด พรรคการเมืองนะครับซึ่งก็ถือว่าเพียงพอและก็น่าจะมั่นคงตามหลักการของประชาธิปไตย โดยหลังจากนี้ก็จะส่งตัวแทนไปพูดคุยกับสวเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันส่วนกระบวนการในการเจรจาร่างเงื่อนไขสัญญาในการเข้าร่วมรัฐบาลหรือว่า MOU ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีตอนนี้ทุกพรรคกำลังพิจารณาและนำเสนอวาระสำคัญของแต่ละพรรคเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อรวมกันเป็นข้อตกลงในการตั้งรัฐบาลโดยในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจะมีการพูดคุยกับตัวแทนของแต่ละพรรคอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะได้ข้อสรุปร่วมกันและจะแถลงลงนามอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ขณะที่ทางฝั่งท่าทีของคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภในฐานะประธานพรรคชาติพัฒนากล้าหลังจากที่ก้าวไกลได้ยุติการเจรจาในการเข้าร่วมรัฐบาลด้วยกันโดยบอกว่าเคารพต่อการตัดสินใจในครั้งนี้ซึ่งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเป็นคนที่ติดต่อทาบทามมาด้วยเหตุผลที่เสียงสนับสนุนยังไม่เพียงพอในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีโดยพรรคชาติพัฒนากล้าก็ตอบรับเพราะว่ามีหลักการสำคัญก็คือสนับสนุนให้ พรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดตั้งรัฐบาลและให้การเมืองของประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้แล้วก็ขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ให้เกียรติเชิญเข้าร่วมรัฐบาลโดยยืนยันว่าแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในการตั้งรัฐบาลก็ไม่ได้มีปัญหาหรือน้อยใจอะไรเพราะว่าชาติพัฒนากล้าสามารถเป็นได้ทั้งฝ่ายค้านหรือแม้แต่ฝ่ายรัฐบาล
ขอบคุณนะครับพรรคก้าวไกล ที่ได้ให้เกียรติ มาเรียนเชิญพรรคชาติพัฒนากล้า ในการเข้าร่วมรัฐบาล นะครับแล้วก็ เราเองก็ให้การสนับสนุนในแนวทางนี้อยู่แล้ว ว่าพรรคที่หนึ่งต้องเริ่มต้นในการจัดรัฐบาลก่อน แล้วก็จัดรัฐบาลให้เกินครึ่งให้มีเสถียรภาพฉะนั้นก็ต้องขอบคุณที่ได้ให้เกียรติถึงแม้ว่าเสียงไม่พอเนี่ยก็ให้เกียรติพรรคชาติพัฒนากล้าก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรไม่ดีนะก็ยังรักกันผูกพันก็เป็นพรรคการเมืองในสภามีอะไรก็พูดคุยกันได้เพราะว่าพรรคชาติพัฒนากล้านั้นเราเราผมพยายามที่จะสร้าง สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างพรรคการเมืองเพื่อให้มีความร่วมมืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความร่วมมือเชิญมาก็ให้ความร่วมมือไม่เชิญมาบอกว่ายุติก็ให้ความร่วมมือก็ไม่ได้มีอะไร
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งพรรคนะครับก็คือพรรคใหม่คุณกฤติทัศน์แสงธนโยธินหัวหน้าพรรคใหม่ที่ขอถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลครั้งนี้กับพรรคก้าวไกลด้วยเหมือนกันหลังจากที่มีกระแสต่อต้านผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไม่เอาพรรคใหม่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในการเข้าร่วมรัฐบาลโดยยืนยันว่าพรรคใหม่ยังคงสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลและพร้อมจะยกมือสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของประชาธิปไตย ส่วนเรื่องของร่าง MOU ในการตั้งรัฐบาลนะครับล่าสุดก็มีท่าทีเพิ่มเติมออกมาจากบางพรรคร่วมอย่างเช่นพรรคประชาชาตินำโดยคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคที่บอกว่าอยากจะให้มีการปรับแก้ไขในสองประเด็นหลักๆซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำคัญของพรรคก้าวไกลด้วยก็คือเรื่องของการเปิดสุราเสรีกับนโยบายสมรสเท่าเทียมซึ่งทางคุณวันมูฮัมหมัดนอมองว่ากระทบกับหลักศาสนาอิสลามและประเด็นนี้ทางพรรคประชาชาติคงไม่สามารถยอมรับให้บรรจุอยู่ใน MOU ได้แบบไม่มีข้อยกเว้นด้วยรวมถึงได้เสนอไปว่าอย่างน้อยที่สุดใน MOU ที่กำลังจะเดินหน้าต่อจากนี้จะต้องไม่มีผลบังคับไปถึงผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามแล้วก็เป็นเรื่องที่ขัดกับหลักศาสนาซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องไปดูท่าทีของทางด้านพรรคก้าวไกลว่าจะมีมุมมองความเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแก้ตามข้อเสนอของพรรคประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าไปดูตัวเลขในส่วนของรัฐบาลพรรคก้าวไกลตอนนี้ที่มีอยู่สามร้อยสิบสามเสียงจากแปดพรรคการเมืองนำโดยพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งที่ผ่านมาอย่างที่รายงานไปว่าเมื่อวานนี้มีข่าวการรวบรวมพรรคการเมืองเข้ามาได้อีกสองพรรคก็คือพรรคใหม่กับพรรคชาติพัฒนากล้าแต่ปรากฏว่าพอมีแรงต้านจากกลุ่มผู้สนับสนุนของพรรคก้าวไกลก็ทำให้ทางพรรคก็ต้องยุติการเจรจากับทั้งสองพรรคไปพร้อมๆกันทำให้ตอนนี้ก็ยังคงเหลือเสียงสนับสนุนในการ เลือกให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม เสียงเท่าเดิมครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ